motortrivia สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปทดลองขับ Zeekr X Compact เอส ยู วี ทั้ง สอง รุ่นย่อย คือรุ่น Standard ขับเคลื่อนล้อหลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Flagship ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า ห้าร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังที่นำมาให้ทดลองขับ ยังไม่ใช่สเปคที่ทำตลาดในไทย อุปกรณ์มาตรฐานบางรายการจึงแตกต่างไปบ้าง และอีกรุ่นที่ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดคือ เอ็ม พี วี ไซส์ใหญ่รุ่น ศูนย์ศูนย์เก้า เป็นครั้งแรกที่นำรุ่นพวงมาลัยขวามาจัดแสดง เตรียมเปิดตัวและทำตลาดในไทยเร็วๆนี้ ก่อนการทดลองขับ คุณสัสิธรวิเศษชัยยะ Product Manager ของ Zeekr Thailand ได้มาให้รายละเอียดทั้งในส่วนของแบรนด์ Zeekr ความเป็นมาเป็นไป และรายละเอียดของ Zeekr X ทั้งสองรุ่นย่อยที่จะทดลองขับ
ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Media Test Drive นะคะของ Zeekr X ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนุ่นอยากจะขออธิบายเบื้องต้นละกันเกี่ยวกับถึงแบรนด์นะคะก็คือแบรนด์ Zeekr ค่ะก็คือเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะคะแล้วก็เราดำเนินงานมาประมาณสามปีและในแง่ของ global นะคะก็คือเราเปิดที่จีนแล้วก็เข้าสู่ตลาดยุโรปก่อนนะคะสำหรับพวงมาลัยขวาก็คือจะเป็นประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะหลังจากนั้นต่อจากนี้ก็จะมีในประเทศอื่นๆตามมาค่ะซึ่งก่อนที่เราจะของของทาง Zeekr นะคะของไทยก็คือเพิ่งเปิดตอนปีนี้เป็นปีแรกนะคะโดยรุ่นที่เปิดของ Zeekr ก็จะเป็น Zeekr X นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะอีกไม่นานค่ะก็จะเปิดรุ่นที่สองก็จะเป็น Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้าที่เห็นด้านหน้านะคะน่าจะเปิดในเร็วๆนี้ค่ะ
ภายนอกของทั้งสองรุ่นย่อยมีความคล้ายคลึงกัน จะเน้นที่รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ทำตลาดในไทยแล้ว การออกแบบเน้นความล้ำยุคสะดุดตา เป็น เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด ไฟหน้า Full แอล อี ดี พร้อมระบบ light show มีไฟ Daytime แบบ แอล อี ดี และจะเป็นไฟเลี้ยวที่ติดตั้งอยู่ด้านบน ส่วนไฟหน้าและไฟสูงอยู่ด้านล่าง กันชนหน้าติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุด ด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black ในจุดต่างๆ ทั้งช่องรับอากาศด้านข้าง และด้านล่างของกันชนหน้าเข้าชุดกับโคมไฟหน้าที่เป็นสีรมดำ กระจกหน้ามีลูกเล่นที่ด้านล่าง และด้านหลังของกระจกสองหลังก็มีกล้องสำหรับระบบความปลอดภัย รถคันไม่ใหญ่แต่แนวเส้นหลังคาค่อนข้างตรง ไม่ลาดลงด้านหลังมากนัก ทำให้เบาะหลังมีพื้นที่เหนือศีรษะค่อนข้างกว้าง ที่ซุ้มล้อหน้าล้อหลังรวมทั้งตัวรถด้านข้าง ตกแต่งด้วยสีดำเงา ล้อแม็กขนาดใหญ่สะใจ ยี่สิบ นิ้ว ยางขนาด สองสี่ห้า สี่สิบห้า เท่ากันทั้งสี่ล้อ ด้านท้ายตกแต่งด้วยสีดำเงา มีช่องชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ซุ้มล้อหลัง ที่เปิดประตูเป็นแบบพับซ่อน มีระบบป้องกันการหนีบ คู่หน้ามีระบบ keyless แค่พกรีโมทไว้กับตัว ที่เสากลางหรือเสา บี มีระบบหน้าจออัจฉริยะ แสดงสถานะของตัวรถ อย่างในภาพเป็นระบบ Pet Mode กระจกมองข้างเป็นแบบไร้กรอบสีดำเงา มีกล้องไฟเลี้ยว แอล อี ดี และระบบเตือนจุดบอดทั้งสองฝั่ง ด้านท้ายของรถก็ออกแบบได้ล้ำยุค เน้นความเหลี่ยมสัน ชุดไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมระบบ light show เหมือนด้านหน้า ใต้โลโก้ Zeekr เป็นที่เปิดประตูท้าย บนหลังคามีสปอยเลอร์และไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี กันชนหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะ ตกแต่งด้วยสีดำเงา ด้านล่างมี diffuser เพิ่มความสปอร์ต มิติตัวรถเท่ากันทั้ง สอง รุ่นย่อย มีความยาว สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ภายนอกสี Mist Grey จะได้ภายในสี two-tone Midnight Blue และขาว Polar White แซมด้วยสีทองในจุดต่างๆ ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี ภายในใช้วัสดุคุณภาพดี ให้สัมผัสที่นุ่มนวลพรีเมียม ส่วนเรื่องความทนทานในระยะยาวต้องว่ากันอีกทีครับ พวงมาลัยสองก้านปรับได้สี่ทิศทาง จอมาตรวัดวางบนคอพวงมาลัย ซึ่งก็มีข้อดีคือเวลาปรับพวงมาลัยสูงต่ำ ตัวพวงมาลัยจะไม่บังหน้าจอ เพราะว่าขึ้นลงไปพร้อมกัน มาตรวัดมีขนาด แปดจุดแปด นิ้ว มีความคมชัดสูง และสู้แสงตอนกลางวันได้ดี มีระบบ เอ อาร์ Heads Up Display แสดงข้อมูลและการนำทางบนกระจกหน้า ปุ่มบนพวงมาลัยทำงานร่วมกับเมนูบนหน้าจอ และด้านหลังพวงมาลัยทั้งสองฝั่งก็มีปุ่มที่สามารถ custom ได้ด้วย ก้านบนคอพวงมาลัยฝั่งซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยวกับไฟสูงต่ำ ส่วนฝั่งขวาเป็นคันเกียร์และปรับระดับการหน่วงของรถ จอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว มีความสว่างคมชัดสูง เป็นศูนย์กลางการปรับตั้งระบบต่างๆ รายละเอียดของจอผมเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ด้านล่างของจอเป็นช่องชาร์จ ตรงกลางเป็นที่แขวนของแบบเก็บได้ ที่เท้าแขนมีแท่นชาร์จไร้สาย พับกระดกขึ้นได้ ด้านล่างเป็นที่เก็บของกับที่วางแก้วน้ำพร้อมฝาปิด เบาะนั่งทรงสวยสปอร์ต คู่หน้าปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง พร้อมที่ดันหลังไฟฟ้า มีระบบเป่าลมเย็น มีระบบหน่วยความจำตำแหน่งเบาะ ด้านหลังของเบาะคู่หน้าเป็นสีน้ำเงิน คาดด้วยเส้นสีทองที่ใช้วัสดุคุณภาพดี ที่เท้าแขนกลางเบาะหน้าเป็นจอดิจิตอลควบคุมแอร์ด้านหลัง แผงประตูออกแบบเรียบง่ายมีช่องใส่ของที่เปิดประตูเป็นแบบกด บนเพดานมีไฟส่องสว่างแบบปรับสีและความสว่างได้ กระจกมองหลังแบบไร้กรอบตัดแสงอัตโนมัติ ที่บังแดดมีไฟและกระจกเงา หลังคากระจกแบบป้องกันความร้อน พร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ขนาด หนึ่งจุดแปดสอง ตารางเมตร เบาะหลังกว้างขวางกว่าที่คิดครับ ทั้งที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะ มีที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำตรงกลาง พนักพิงแยกพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ด้วยการดึงจากภายในรถ มีช่องแอร์ที่เสากลาง แผงประตูตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch ขับกล่อมด้วยเครื่องเสียงยามาฮ่า สิบสาม ลำโพง ฝาท้ายไฟฟ้า เปิดได้จากจอกลางและรีโมทคอนโทรล มีระบบปรับตั้งองศาการเปิดได้ เผื่อการจอดในที่เพดานต่ำ ที่เก็บของด้านท้ายทำได้เรียบร้อย ดูดีมีราคา ใต้พื้นมีช่องใส่ของได้อีกพอประมาณ การเปิดฝากระโปรงหน้าต้องดึงคันโยกสองครั้ง มีโช้คค้ำฝากระโปรง มีแผ่นกันความร้อน และมีช่องใส่ของได้อีกเล็กน้อยทดลองขับที่ Impact Speed Park ริมทะเลสาบเมืองทองธานี ขับรุ่นละสองรอบครึ่ง มีทั้งทางตรงให้ลองกดคันเร่ง ขับแบบสลาลม การเลี้ยวยูเทิร์นหักศอก และขับบนทางเปียกลื่น เริ่มจากรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ รอบแรกขับช้าๆเพื่อดูเส้นทาง ใช้โหมดปกติ รอบต่อไปเพิ่มความเร็วขึ้นอีกเล็กน้อย ไม่ได้ขับเร็วมาก เพราะว่าทางค่อนข้างแคบครับ แต่ก็รู้สึกถึงพละกำลังที่เหลือเฟือจากมอเตอร์คู่ ล้อหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร ล้อหลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สามจุดแปด วินาที ขับปกติจะขับล้อหน้าเพื่อประหยัดไฟ และเปลี่ยนเป็นขับสี่ล้อในเสี้ยววินาที สิ่งที่ชอบของรถรุ่นนี้ก็คือ พวงมาลัยที่ให้ความรู้สึกที่ดี เป็นธรรมชาติ แม่นยำ และควบคุมรถได้ง่าย การตอบสนองของแป้นเบรกที่ตรงไปตรงมา โดยรวมเป็นรถที่ขับสนุกคล่องตัว ขับครบแล้วกลับไปสลับรถเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง ก่อนจะสลับรถได้ลองระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สั่งงานง่ายแค่กดปุ่มไม่กี่ครั้ง ระบบจะควบคุมทั้งพวงมาลัย คันเร่ง และเกียร์ให้เอง การทำงานค่อนข้างเร็ว ถอยได้แม่นยำ ตรงเส้น
ก็กดนี้กดนี้ครับ
กดตรงนี้ว่าจะไปช่องนี้
ใช่ครับว่าจะเราเลือกช่องนี้แล้วก็เพิ่มการจอดรถ
แล้วก็กดตรงนี้
ตรงนี้ครับใช่ครับ
แล้วก็
ใช่แล้วก็ปล่อยทุกอย่างได้เลยใช่ครับ
ปล่อยเบรกได้เลยนะ
ครับเราก็จะเปิดไฟเลี้ยวรอไว้นะครับ แล้วก็ทำงานทุกอย่างให้เลย
เขาทำงานในที่จอดแบบไหนบ้างฮะ แบบเข้าช่อง
เอ่อทั้งแนวทั้งแนวนะใช่ครับทั้งแนวแนวแนวนอนแล้วก็เข้าช่อง
ขนาน
ใช่ครับ
ขนานก็ได้
ใช่ครับ
แล้วออกให้ด้วยไหมฮะขนาน
ออกออกขนานได้ด้วยครับ ออกขนานเลือกซ้ายเลือกขวาได้ แต่ถ้าออกเป็นช่องอย่างนี้จะออกตรงให้มาอย่างเดียว
เพราะว่าบางทีจอดออกนี่ออกยากเหมือนกันจอดขนาน
ใช่ใช่
ถ้าออกให้ด้วยนี่สบายเลย
ใช่ครับแล้วอย่างที่บอกว่าระบบมันค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ ไม่ทำให้แบบรถหลังที่รอในการนะครับ เพื่อเราเข้าถอยจอดนะครับ ยิ่งเส้นชัดนะครับทำให้การทำงานของตัวรถนะครับ
อืม
ยิ่ง
กำลังจะถามในเรื่องเส้น ยังไงต้องมีเส้น
เส้นต้องชัด
เส้นจอดให้ชัด
ใช่ครับเส้นต้องชัดนะครับ แล้วเขาจะจอดไม่กึ่งกลางมากเกินไปนะครับ จะจอดชิดซ้ายไว้นิดนึงเพื่อให้การเปิดประตูของเราด้านขวานะครับ
เผื่อด้วย อันนี้
แล้วก็เข้าเป็น P ให้
เข้าพีแล้ว
ใช่ครับ เราสามารถแค่ปลด belt แล้วก็ลงได้เลย
เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
สลับรถเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังที่ใช้มอเตอร์แบบเดียวกับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ แค่ตัดมอเตอร์หน้าออกไป มีกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งก็ยังเหลือเฟือกับการใช้งานอยู่ดีครับ ขับในสนามอีก สอง รอบครึ่ง แม้จะคุ้นเคยกับสนามแล้ว แต่ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงขึ้นมากนัก เน้นซึมซับ feeling ต่างๆของตัวรถมากกว่า การตอบสนองของรถแทบจะไม่แตกต่างจากรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ คือทั้งช่วงล่าง พวงมาลัย และเบรก มีความหนักแน่นสไตล์ยุโรป ไม่เหลือความรู้สึกแบบการขับรถจีนในยุคแรกๆ อาการโคลงมีน้อยมาก ทั้งที่ระยะต่ำสุดมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ราคาทั้งสองรุ่นต่างกัน หนึ่งจุดห้า แสนบาท แม้โดยส่วนตัวแล้วจะไม่ใช่คนที่ขับรถเร็ว แต่ถ้าใครจะซื้อก็แนะนำรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ เพราะจะได้ประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นจากระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ รวมทั้งอุปกรณ์มาตรฐานที่เพิ่มขึ้นด้วย ทั้งสองรุ่นใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่ากัน รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังขับได้ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อขับได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี ขับครบทั้งสองรุ่นแล้ว ทาง Zeekr ก็จัดเวลาให้ได้สัมผัสกับ Full Size เอ็ม พี วี รุ่น ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวรถมีขนาดค่อนข้างใหญ่ โดยมีความยาว ห้าพันสองร้อยเก้า มิลลิเมตร กว้าง สองพันยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ฐานล้อ สามพันสองร้อยห้า มิลลิเมตร ใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับได้ แปดร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี มอเตอร์มีกำลัง สี่ร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือเกือบ หกร้อย แรงม้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน สี่จุดห้า วินาที เบรกจาก ร้อยถึงศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในระยะทาง สามสิบหกจุดหกเก้า เมตร ใช้ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม โครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมชิ้นเดียว ขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรที่มีแรงกด เจ็ดพันสองร้อย ตัน ด้านข้างเสริมคานอลูมิเนียมขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร เพิ่มความแข็งแรงป้องกันแบตเตอรี่ ภายในก็หรูหราเต็มพิกัด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะแถวสองแบบแยก ปรับได้เต็มระบบ ใช้วัสดุคุณภาพดี ให้สัมผัสที่นุ่มนวล การประกอบก็ทำได้ประณีตและดูดีครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ครบครัน เหมาะกับกลุ่มผู้บริหาร หรือการใช้งานแบบครอบครัว เท่าที่ดูคุณภาพตัวรถก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าตั้งราคาได้เหมาะสม ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ปิดท้ายด้วยฟังก์ชันหน้าจอกลางของ Zeekr X รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ มีหนึ่งในฟังก์ชันหรือลูกเล่นที่น่าสนใจก็คือระบบเสียงสังเคราะห์ เตือนคนเดินเท้า ทำงานที่ความเร็วต่ำ เลือกเสียงได้หลายแบบ เมื่ออยู่นอกรถจะได้ยินเสียงดังชัดเจนดีครับ